ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MIR4 หรือว่า MIR4 นั่นเองครับผม วันนี้นะครับเราจะมาต่อกันเป็น EP ที่ 2 นะครับในการทำ quest ลึกลับนะครับ quest ลึกลับคืออะไรนะครับ quest ลึกลับเข้าตรงนี้เลยนี่เห็นไหมลึกลับตรงเนี้ยครับเราจะมาทำเข็มนับไม่ถ้วนนะครับ EP ที่แล้วเราทำไปแล้ว 2 ม้วน ถ้าใครอยากดูก็คลิกที่มุมขวาบนเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้ด้วยใน EP นั้นนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ ต่อไปเป็น EP ที่ 2 เราจะทำ quest 2 อัน เราจะมาทำ2ม้วนนี้ให้เป็น 100% เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมนะครับ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ก่อนนะครับ หรือกดแชร์ก็ได้นะครับ ในจำนวนไลค์ผมขอ 70 ไลค์ขึ้นไปนะครับ ผมถึงจะเริ่มทำ EP 3 นะครับ ถ้าไม่มีไลค์ถึง 70 ไลค์ผมไม่ทำนะครับ ก็ยังไงขอรบกวนเพื่อนๆด้วยนะ ขอไลค์สัก 70 ไลค์นะครับ ถึงจะขึ้น EP 3 ให้นะ อ่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ผู้ที่แปดเปื้อนพลังงานปีศาจก่อนละกัน คลิกเข้าไปนะครับ ในเบาะแสที่ 1 เขาบอกว่าปราสาทบิชอนเต็มไปด้วยข่าวลือบ้าๆ เกี่ยวกับองค์หญิงชอนปา ปีกพวกนั้นคือคำสาปจริงหรือ แล้วข้าจะช่วยองค์หญิงชอนปาได้ยังไง ข่าวลือเป็นสิ่งที่ไม่ควรหลงเชื่อ แต่ก็อาจมีเรื่องจริงอยู่บ้างที่ไม่อาจมองข้าม ลองไปฟังสิ่งที่ชาวบ้านพูดกันดีกว่ามั้งนะครับ เบาะแสแรกครับให้เราเปิดแผนที่มานะครับ แล้วก็ให้ไปที่แผนที่ เมืองบิชอนเลยนะครับ แล้ว quest จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ที่มันมี 2 จุดนะครับ เราต้องหาสักจุดหนึ่งนะที่เป็น quest ผู้ที่แปดเปื้อนพลังปีศาจนะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับ แล้วผมก็ได้มาถึงเมืองบีชอนแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ให้เราคุยกับตรงนี้ครับวีมยอมออกนะครับวีมยองออก นะให้คุยกับเขาเลยนะครับ เพื่อที่จะเปิด quest ลึกลับที่1นะครับ ก็คุยไป นะครับผู้ที่แปดเปื้อนพลังปีศาจ 1/9 นะครับ คุยไป จะอยู่ตรงนี้นะครับ ของเมืองบีชอน พอคุยเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ quest ลึกลับที่2เลยนะครับ quest ลึกลับที่2เขาบอกว่า ดูเหมือนว่าศิษย์สำนักไทซานที่ชื่อกรฮันนะครับ หรือจะเป็นองค์หญิงชอนปานะ ไม่หรอกองค์หญิงชอนปาไม่ได้ถูกสาปสักหน่อย ไม่มีทางเป็นนางไปได้ ลองไปถามเจ้าตัวดีกว่ารู้อย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูใน map ดีกว่าว่าเขาคือใครนะครับ ก็เปิด map ดูเลยที่เมืองบีชอนนะครับ ดูที่ตรงนี้คือใคร NPC ชาวบ้าน กุนหุ้นนี่นะครับ ให้ไปหาตัวนี้นะครับ ก็เร่งไปเลย นะ เมื่อมาถึงปุ๊บนี่ครับเมื่อมาถึงก็คุยกับคุณฮุนนะครับเราก็จะได้ปลดเบาะแสที่2นะครับเข้าสู่เบาะแสที่3เลยนะครับก็อ่านเบาะแสที่3ดูนะครับในเบาะแสที่3เนี่ยเขาบอกได้ว่าอะไรนะกลายเป็นปีศาจเพราะคำสาปของมังกรงั้นเหรอ แล้วคนนั้นมีปีกที่หลังด้วยไหมข้าต้องสืบสาวเรื่องราวนี้ดูหน่อย อาจจะเป็นประโยชน์กับองค์หญิงชอนปาได้ข้าควรไปที่หุบเขาบิชอนเลนลับนะครับก็ไปที่หุบเขาบิชอนเลนลับนะครับ เปิดแผนที่หุบเขาบิชอนเลนลับมาปุ๊บให้ไปที่แลนด์มาร์คเลยแล้วก็เลือกไปที่ทางเข้าเลนลับ 1-3 นี่นะครับก็ไปเลยนี่คือเบาะแสที่3แล้วนะเมื่อมาถึงครับคุณจะพบว่า quest ได้ปลดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าสู่เบาะแสที่4เลยนะครับเบาะแสที่4นะครับเขาบอกว่าก่อนจะมาหุบเขาบิชอนเลนลับข้าน่าจะหาวิธีการแยกแยะมนุษย์ต้องสาปก่อนก่อนอื่นข้าควรจะหาใครสักคนที่คุยกันรู้เรื่องเขาบอกมาแบบนี้นะครับก็ให้เราเปิดแผนที่เลยนะครับแล้วก็เดินมาตรงนี้ นะครับ เดินมาตรงจุดที่เป็นคัมภีร์สีม่วงนะครับในแผนที่ minimap นะครับเมื่อมาถึงใกล้ๆตรงจุด minimap ให้เราโดดขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะเจอนะครับกวักชองนะครับคนขุดเหมืองนะครับก็คุยไปก็จะปลดเบาะแสที่4เรียบร้อยแล้วเข้าสู่เบาะแสที่5นะครับในเบาะแสที่5เนี่ยเขาบอกว่า น้ำตกทางทิศใต้ และมีถ้ำอยู่ด้านหลังว้าวซ่อนสมิธชิดเชียว ดูท่าทางรีบร้อนจนข้าไม่ทันได้ถามเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะครับไว้ข้าหาถุงย่ามของเขาเจอแล้วค่อยกลับไปก็ให้เราไปทิศตรงนี้นะครับเพื่อไปหาถ้ำซึ่งจุดของถ้ำเขาจะอยู่ตรงด้านขวาล่างตรงนี้นะครับเป็นจุด Dark Steel นะครับแล้วก็วาร์ปไปนะครับ เมื่อมาถึงแล้วคุณจะเห็นที่มันเป็นคล้ายๆน้ำตกนะครับแล้วก็เดินเข้าไป นี้เลย นะครับแล้วก็กระโดดขึ้นมาก็จะเจอกับสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้ครับก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วจะเจอ monster ยูดงชองนะครับผม แล้วก็กำจัดเขาเลยนะ ตีไป นี่กำจัดเรียบร้อยตายตายสิตาย นะครับแล้วเราก็คุยไปเรื่อยๆจนปลดเบาะแสที่5ครับเข้าสู่เบาะแสที่6เลยนะครับ ในเบาะแสที่6เนี่ยเขาบอกว่าพวกนั้นบาดเจ็บจากการทดลองของหมอพุงนะครับไม่ใช่เพราะมังกรหรือ คนเป็นหมอทำแบบนี้กับคนปกติได้ยังไงเลวร้ายสิ้นดีข้าดีใจที่หมอพุงคุ้มคลั่งตายแล้วข้าควรนำย่ามใส่แร่นี้ไปให้กวักชองแล้ว นะครับแล้วก็กลับไปหากวักชองได้เลยนะครับก็เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับแล้วก็ นี่แผนที่ตรงนี้นะครับก็ไปหากวักชองว้าไปเลย เมื่อมาถึงกวักชองครับก็คุยกับเขานะครับ ก็จะปลดล็อกเบาะแสที่ 6 ไปสู่เบาะแสที่ 7 นะครับ ในเบาะแสที่ 7 เนี่ยเขาบอกว่าพอมาคิดดูแล้ว มันมีค่ายิ่งกว่าทองแล้วกวักชองดูดีใจมาก ข้าไม่ได้ขอแบ่งโลหะเงินยังไงนะ ยังไงซะปริมาณที่เขามีก็ไม่พอกับที่ข้าต้องการอยู่ดี ข้าควรมาหาเองโดยการออกฆ่าพวกปีศาจ เราก็จะไปเก็บปีศาจ50 ตัวนะครับ ซึ่งจุดที่เราจะไปเก็บปีศาจก็อยู่ใกล้ๆนี่เลยครับ ลงไปก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ ก็ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการฆ่าปีศาจ50 ตัวนะครับ ซึ่ง quest เดี๋ยวมันจะขึ้นให้เราตอนเราฆ่านะครับ นี่นะครับ ถ้าฆ่าเสร็จปุ๊บมันจะขึ้น1/50 อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราจะ skip ไปตอนที่ 50/50 เลยเนาะ ตอนนี้ 49 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ เมื่อเรากำจัดครบ 50 ตัวแล้วนะครับ quest ก็จะผ่านแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ให้เราไปดูเบาะแสที่ 8 เลยนะครับ เบาะแสที่ 8 เขาก็จะบอกว่า เขาบอกให้ข้ามาที่แท่นบูชาสวยทางทิศเหนือ เขาคงหมายถึงทิศเหนือของแอ่งน้ำนั่นแหละ ในการสร้างแท่นบูชา พวกชาวบ้านจะเลือกสถานที่ตั้งอย่างรอบคอบ ข้าควรจะใช้วิชาตัวเบา ไปตรวจสอบสถานที่น่าจะเห็น ของที่แวววาวได้อยู่นะครับ ก็ให้เราไปสถานที่นี้นะครับ ก็ให้เรามาที่แผนที่นะครับ แล้วก็กลับไปจุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดินไปเลยนะครับ มาที่ซ้ายบนของแผนที่นะครับ บริเวณตรงที่เมาส์ผมอยู่ตรงนี้นะเสร็จแล้วก็หาแหล่งตรงนี้นะครับ ที่เขาให้กระโดดขึ้นไปนะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปอย่างนี้ ขึ้นไปด้านบนเลย แล้วก็จะเจอกับแสงแวววาวอย่างนี้นะครับ ให้เราเดินเข้าไปเก็บแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเจอยูดงชองอีกรอบนะครับ มาดูกันว่าเขาจะให้เราทำอะไรนะครับ ยูดงชองแปลงร่างเป็นยักษ์ใหญ่น่ากลัวกว่าเดิมนะครับ เราก็จัดการเขาเลยนะครับ ซึ่งไม่น่าจะยากเกินไป เลือด 40,000 นะครับ ก็อย่าลืมเตรียมเลือดเตรียมอะไรมาให้เรียบร้อยนะ monster level แค่ 36 เองครับ เราก็ฆ่าเขาไป นะชิวๆสำหรับเราแล้วมันชิวๆนะครับ ยิงไปเลย นี่เลย ครับ ใส่ให้หมดไม่ต้องหลบอะไรทั้งสิ้นนะครับ monster level น้อย นะครับ อีกนิดเดียว ช็อตไปเลย เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ฆ่ายูลงชองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว quest ก็จะปลดล็อกเลยนะครับ ก็มาดูกัน นะครับ quest ตรงนี้ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ผู้ที่แปดเปื้อนพลังงานปีศาจนะครับเสร็จสมบูรณ์เขาบอกว่าไม่มีวิธีใดจะคืนร่างผู้ที่กลายเป็นปีศาจยังไงก็ตามข่าวนี้ก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรกับองค์หญิงชอนปานะครับข้าควรเก็บเงินบริสุทธิ์นี้ไว้กับตัวเพื่อจะมีประโยชน์เข้าสักวันนะเราก็ได้เงินบริสุทธิ์มานะครับรับเลยนะครับพอรับแล้วเราก็เหมือนเดิมครับเอาของที่ได้จาก quest เนี่ยนะครับเอามาลงทะเบียนนะครับ เหรียญนี้ใช่ไหมก็กดคัมภีร์โบราณนี่ลงทะเบียนเลยมันก็มีแค่2ช่องแค่นั้นเองนะครับตามที่เราได้มาเลย2อันนะกดลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ และเดี๋ยวเราเข้าสู่คัมภีร์ต่อไปเลยครับ คัมภีร์ต่อไปนะครับที่เราจะทำนะครับก็คือ ร่องรอยหมอพุง คุ้มคลั่งนะครับ เปิด quest มาในเบาะแสแรกก็บอกว่าได้ยินว่า นายหญิงแห่งตำหนักมังกรนะครับซังโซเยนะครับกำลังตามหาหมอพุงคุ้มคลั่งนางมีธุระอะไรกับหมอคนนั้นกันนะ พอไปถึงปราสาทบีชอนข้าน่าจะแวะไปที่ตำหนักมังกรแล้วคุยกับน่าจะเป็นซังโซเยนะครับซึ่งจุดที่เขายืนอยู่นะครับก็จะอยู่ที่ปราสาทบีชอนนะครับตรงนี้นะครับแผนที่ปราสาทบีชอนตรงนี้เลยนะครับเราก็จะเห็นเป็นรูปคัมภีร์สีม่วงครับเขาจะชื่อว่าจางซอเยนะครับก็ให้เราคุยแล้วรับ quest ก็จะปลดเบาะแสที่1เข้าสู่เบาะแสที่2เลยนะครับ ไปที่เบาะแสที่2ครับของ quest ร่องรอยของหมอพุงเนาะเขาก็จะบอกว่า หากต้องการฟังเรื่องราวของหญิงชัง ข้าจะต้องไปที่หุบเขาแปะก๊วยนะครับแล้วตามหาลูกชาวบ้านที่หุบเขาแปะก๊วยน่าจะพอรู้เรื่องนะครับเสร็จแล้วครับให้เราเปิดแผนที่หุบเขาแปะก๊วยขึ้นมานะครับไปอย่างนี้แล้วก็เลือกหุบเขาแปะก๊วยนะครับ เราก็เห็นคัมภีร์ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ลอง warp ไปที่คัมภีร์ตรงนี้ดูก่อนนะครับยูกอมโบนะครับ warp ไปเมื่อ warp มาถึงนะครับให้คุยกับยูกอมโบเลยเราก็จะปลดล็อกเป็น quest ลึกลับที่2แล้วนะครับ ผ่านเรียบร้อยนะครับ quest ลึกลับที่2เนี่ย เขาก็จะบอกว่าขออภัยเป็น quest ลึกลับที่3นะครับ quest ลึกลับที่3เนี่ยเขาก็จะบอกว่าโซซูวอนเชื่อว่าหมอสมุนไพรฮองก็คือหมอพุงนั่นน่าจะเป็นเหตุเดียวที่นายหญิงฮึกฮัก ที่จะพูด อย่างที่ยูกอมโบบอกไว้ข้าต้องไปทางตะวันออกหุบเขาแปะก๊วยเขาบอกอย่างนี้นะตะวันออกหุบเขาแปะก๊วยเดี๋ยวเราลองเดินมาก่อนให้เราเดินออกมาจากยูกอมโบนะครับแล้วก็ขึ้นไป ครับตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นนักฆ่าตรงนี้นะ เราก็จะเข้าสู่ cutscene เลยครับ แล้วเราวิ่งเข้าไปช่วยเขายิงไปนี้ เรียบร้อยนะครับช่วยไว้ได้ นะนักฆ่าก็จะวิ่งหนีไปนะครับโซจูวอนก็ทำหน้ามึนๆ นะ แล้วก็คุยให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะปลดล็อกเลยนะครับปลดล็อก quest ลึกลับนะครับเข้าสู่เบาะแสที่4นะครับ เขาบอกว่านักฆ่านั่นต้องเป็นคนของลัทธิมารแน่ๆแทบไม่อยากเชื่อว่าหมอพุงคุ้มคลั่งจะมีอะไรสักอย่างนะครับถ้าข่าวลือเป็นจริงนะครับเขาจะเป็นภัยที่น่ากลัวต่อคนจำนวนมากซังโซเยคงรู้อะไรมากกว่านี้ข้าควรจะไปบอกข่าวเรื่องโซซูวอน แล้วสอบถามก็ให้เรานะครับไปที่ปราสาทเหมือนเดิมนะครับนี่ครับปราสาทบีชอนนะครับแล้วเลือกหา MC อยู่ขวาล่างเนี่ยที่เดิมเลยนะครับ เลือกหา ตรงนี้นะครับจางซอเยนะครับแล้วก็วาร์ปไปเลย เพื่อที่จะไปคุยกับเขาแล้วนะแล้วเมื่อมาถึงครับจางซอเยก็ยืนรอเราแล้วเราก็คุยกับเขาเลยนะครับ ก็จะปลดล็อก ลึกลับที่4นะครับเข้าสู่ลึกลับที่5เลยนะครับลึกลับที่5เขาได้บอกว่า ซังโซเยดูอารมณ์ร้ายถึงนางจะโหดกับลูกน้องแต่ความจริงนางห่วงใยพวกเขานะ การจะเปิดโรงเตี๊ยมใหญ่ขนาดตำหนักมังกรนางก็คงต้องเอ๊ะข้าควรรีบไปหุบเขาสันโดษแล้วตามหาโกซุนนะครับโกซุนอะไรสักอย่างนะหุบเขาสันโดษนะ ให้เราเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับแล้วก็หาหุบเขาสันโดษที่ป่าผลึกแก้วนะครับหุบเขาสันโดษตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่แลนด์มาร์กนะครับตำหนักตรงนี้ก็ว้าไปเลยนะครับพอว้ามาถึงเดินมาแถวๆนี้นะครับเราก็จะ เจอกับ โกซุนนั่นเองนะครับเขาก็จะเป็น cutscene นะเราลองเดินวนๆตรงจุดที่เราวาร์ปมานะครับ หลังจากนั้นครับเราจะถูกปล่อยตรงนี้นะครับให้เราตามหาโกซุนนะครับ ซึ่งให้เรากดแผนที่ขึ้นมาแล้วก็ไปที่แลนด์มาร์กนะครับแล้วก็วาร์ปไปที่เดิมเลยนะครับ พอวาร์ปมาเราก็จะเจอกับโกซุนนะครับเราก็จะได้คุยกับเขานะครับแล้วก็จะมี monster หรือว่าตัวที่เป็นบอสปรากฏตัวขึ้นมานะครับเราก็ทำการฆ่าเขานะครับ ฆ่าเรียบร้อยแล้วแป๊บเดียวเองนะครับไม่ถึงกับว่าเป็นบอสนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ cutscene แบบนี้นะครับ พอคุยกับโกซุนเสร็จโกซุนก็วิ่งไปทางนู้นนะครับ ปึ้งแล้ว quest ก็จะปลดเรียบร้อยนะครับ เมื่อ quest ปลดปุ๊บนะครับก็จะเข้าสู่เบาะแสที่6นะครับนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นกับนายหญิงข้าเข้าไปพัวพันกับเรื่องส่วนตัวของ นางโดยหวังว่าโกซุนจะกลับมาอย่างปลอดภัยข้าควรกลับไปที่ตำหนักมังกรและพูดคุยกับนางนะครับ ก็กลับไปที่ตำหนักมังกรเลยนะครับ ที่ปราสาทบีชอนเนาะ เสร็จแล้วก็หา NPC นะครับที่ชื่อเหมือนเดิมเลย นะจางซอเยนะครับก็วาร์ปไปเลยนะครับที่เดิม คุยกับจางซอเยนะครับ ก็จะปลดล็อกเบาะแสที่ 6 เข้าสู่เบาะแสที่ 7 นะครับ ในเบาะแสที่ 7 เขาบอกว่าซังโซเยตามหาหมอพุงคุ้มคลั่งมานานแล้ว หากนางล้มเลิกการตามหาเขาแล้วจริงๆ ข้าคงไม่ได้ข้อมูลอะไรจากนางไปมากกว่านี้ แผนของข้าคือการตามหาหมอพุงคุ้มคลั่ง แต่ข้าก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาเลย ข้าควรไปที่ตำหนักมังกรแล้วถามโกซุนดูนะครับ ก็เดี๋ยวหาโกซุนนะครับ ก็ให้วิ่งเข้าไปที่โรงเตี๊ยมนี่นะครับ แล้วก็ หาโกซุนที่ชั้น2นะครับเราก็กระโดดขึ้นไปเลยไม่ต้องขึ้นแล้วบันไดนี่โกซุนยืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คุยกับเขา ก็ปลดล็อกเบาะแสที่ 7 นะครับ เข้าสู่เบาะแสที่ 8 นะครับ เขาบอกว่านายหญิงซังโซเย จะไปเผชิญหน้ากับโฮกุลอันตรายเกินไปแล้วดูจากฝีมือและอารมณ์ร้อนของโฮกุลแล้ว เกรงว่านางจะไม่น่ารับมือไหว ข้าไม่รู้ว่าพวกเขาจะพบกันตอนไหนดังนั้นข้าจะไปที่หุบเขาบิชอนซ่อนเร้นชั้น2ก่อนเพื่อเตรียมไว้ถ้าโชคดี ข้าอาจจะได้รู้ถึงตัวตนของหมอพุงคุ้มคลั่งเนี่ยนะครับ ก็ให้ไปหุบเขาวิชอนซ่อนเร้นชั้น2นะครับ ก็ให้เราทำการเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็หา หุบเขาบิชอนซ่อนเร้น แล้วก็ไปชั้น2นะครับ แล้วก็เลือกแลนด์มาร์ค แล้วก็เลือกพื้นที่เก็บเกี่ยวเหมืองตรงกลางนี่เลยนะครับ warp ไปเลย เมื่อเรา warp มาถึงนะครับ พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ขุดแร่นะครับ ยังไม่เกี่ยวอะไรกับ quest นะ ให้เราเดินลงไปก่อนเพื่อ re quest นะครับ ลงตรงนี้นะครับ หลบไป หลบไฟหน่อยก็ดีนะอ่ะแล้วลงมาสักประมาณชั้นตรงนี้แล้ว quest ก็จะปลดแล้วให้เราเดินกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเจอกับนักฆ่าโฮกุลเขายืนรอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องสู้กับเขาแล้วแหละ สู้ไปนะครับ น่าจะไม่ยากนะ monster level 39 นะครับ เรียบร้อยนะครับฆ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็มี cutscene เล็ก ๆ นะครับ นักฆ่าหนีไปอีกแล้ว ฮงก็ตามไปนักสมุนไพรนะครับ เมื่อผ่าน quest แล้วนะครับ ก็จะปลดล็อกเข้าสู่เบาะแสที่ 10 เลย เขาบอกว่าหมอสมุนไพรฮองไม่ได้เป็นแค่หมอที่เก่ง แต่ ยังใจบุญสุนทานด้วย เข้าใจเลยว่าทำไมผู้คนถึงได้นับถือเขานัก นายหญิงน่าจะข้าใช้วิชาตัวเบาไปที่นั่นได้ หวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดี ข้าต้องรีบแล้วนะครับ เราก็ไปหานายหญิงเลยนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่นายหญิงอยู่น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ นี่นะครับแผนที่ที่เป็นคัมภีร์สีม่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใช้วิชาตัวเบาบินถลาลมไปนะครับเห็นไหมเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ดูตามแผนที่นะ ให้เราใช้วิชาตัวเบาบินเข้าตรงนั้นครับ เลือกให้ดีนะครับ เลือกตรงๆ แล้วก็พุ่งไปเลยอย่างนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้แล้วให้เราคุยกับจางซอเยนะครับ ปึ๊บ quest ก็จะเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็บอกว่า นี่มันเข็มถักหยกทองคำนี่หมอพุงคุ้มคลั่งให้ดูเหมือนว่าสังโซเยจะเลิกตามตัวหมอพุงแล้ว น่าประทับใจนักที่หมอพุงคุ้มคลั่ง ทรยศอะไรสักอย่างนะครับ หมายความว่าไม่มีเหตุอันใดที่เขาจะสร้างอะไรสักอย่างเหมือนกัน พอดีอักษรมันตกเนาะ นี่ก็แสดงว่าไม่มีอะไรให้ข้าต้องกังวลแล้วนะครับ เราก็รับมานะครับ แน่นอนครับ พอรับของ quest มาปุ๊บ ให้เราทำการใช้เจ้าตัวเนี้ยนะ ในการลงทะเบียนเหมือนเดิมครับ มันก็จะมีอยู่ 2 อันตรงนี้นะครับ เราก็กดลงทะเบียนไปเลย อย่างนี้ครับ ง่ายๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยของ EP นี้นะครับ ถ้าอยากให้มี EP ที่ 3 EP ตัวจบนะครับ ผมขอสัก 70-80 ไลค์ขึ้นไปทะลุ100ยิ่งดีนะครับ ถ้าไลค์น้อยไม่ทำให้นะ ยังไงก็ฝากไลค์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่กดติดตามและดูจนถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ